บางครั้งเวรกรรมก็มาในรูปแบบของสัตว์เลี้ยงแยกอารมณ์ไม่ถูกค่ะระหว่างโชคดีกับโชคร้ายเมื่อชายคนหนึ่งถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลจำนวน2ใบหันมาอีกทีเจ้าตูบคาบไปงับขาดชำรุดเหตุการณ์นี้จะมีใครไปอยู่วัดไหมแล้วสลากจะขึ้นเงินรางวัลได้หรือเปล่าข่าวสด Recap สรุปจบใน3นาทีจะเล่าให้ฟังค่ะเหตุการณ์ดีนี่มีผู้ใช้ TikTok ได้โพสต์คลิปเหตุการณ์หลังจากออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาชายคนนี้ได้ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลเลขท้าย2ตัวจำนวน2ใบรวมเงินรางวัลแล้ว 4,000 บาทค่ะ แต่สถานการณ์มาสู่ความตึงเครียดเพราะว่าเจ้าของสลากได้เผลอวางทิ้งไว้โดยไม่รู้ว่ามีสายตาคอยจับจ้องอยู่ไม่ห่างใช่แล้วค่ะน้องลาเต้สุนัขพันธุ์ชิวาว่าหน้าตาน่ารักคอยแอบมองเธออยู่นะจ๊ะเมื่อเจ้านายเผลอปุ๊บน้องลาเต้ได้เข้าทำการจู่โจมสลาก1ใบลากไปกัดแทะจนขาดวิ่นอย่างอำมหิตเลือดเย็นเจ้าของหันมาอีกทีแทบช็อกค่ะสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลนั้นขาดชำรุดซะแล้ว เจ้าของสลากได้นำคลิปมาแบ่งปันลง TikTok ค่ะแน่นอนว่าหลายคนต่างรู้สึกเสียดายไปตามๆกันสงสารว่าอุตส่าห์ถูกรางวัลแล้วแต่ดันเสียสลากไป1ใบและต่างถามไถ่สถานการณ์ของน้องลาเต้ค่ะว่าตอนนี้ยังสบายดีอยู่ไหมเก็บกระเป๋าเตรียมตัวไปอยู่วัดแล้วหรือยังสลากที่ขาดจะทำยังไงจะนำไปขึ้นเงินรางวัลได้หรือเปล่า สงสัยกันได้ไม่นานเจ้าของสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เข้ามาตอบคอมเมนต์เล่าเรื่องราวหลังจากนั้นค่ะบอกว่าน้องลาเต้ยังสบายดีอยู่ยังไม่ได้ไปอยู่วัดแม้จะมีการใส่เพลงอยากไปอยู่วัดอยากไปอยู่วัดแต่ก็ลงกันขำๆค่ะธรรมชาติของชิวาว่าก็มักจะซุกซนอยู่แล้วส่วนข้อสงสัยว่าสลากขาดแบบนี้จะขึ้นเงินรางวัลได้ไหมคำตอบก็คือยังขึ้นเงินรางวัลได้อยู่ค่ะ แม้ว่าส่วนที่ขาดจะทำให้ไม่เห็นเลข6หลักหรือเลขที่บ่งบอกว่าถูกรางวัลแต่โชคดีที่ส่วนแสดง QR code บนสลากยังไม่ถูกกัดไปด้วยจึงยังเข้าแอปพลิเคชันของกองสลากแล้วสแกนตรง QR code ก็ยังได้เงินรางวัลอยู่ค่ะดังนั้นเจ้าของนะคะยังได้เงินรางวัล2ใบเต็มไม่ขาดไม่เกินและข้อสงสัยนี้ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้ระบุชัดเจนไว้ค่ะว่าหากสลากที่ถูกรางวัลขาดหรือชำรุดให้นำสลากมาที่สำนักงานตรงสนามบินน้ำเพื่อให้เจ้าหน้าที่ทำการตรวจพิสูจน์ก่อนเวลาบ่าย 2หากสลากขาดสาระสำคัญแต่สามารถอ่านรหัสได้หรือพิสูจน์ได้แน่ชัดนะคะว่าเป็นสลากที่ถูกรางวัลก็สามารถจ่ายเงินรางวัลได้ค่ะสำหรับใครที่ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะทางที่ดีก็อย่าลืมเก็บไว้ดีๆนะคะเพราะคุณอาจจะไม่ได้โชคดีแบบนี้ค่ะ Khaosod Recap สรุปจบใน3นาทีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ